วัดหนองศาลามาทั้งอำเภอ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพ้อมาพบกันอีกคลิปหนึ่ง ในเวลาตอนนี้ครับ 8 นาฬิกา 53 นาที พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้ใดได้ไปเบิ่งไปแยงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ำคืนที่ผ่านมา ที่โรงเรียนหรือว่าใกล้วัด ใกล้วัดหนองศาลาใต้ บ้านหนองศาลาใต้ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อคืนนี้ครับ คาดกันว่าร้านแตก ผู้คนอาญะบัตร 120 ชาวอำเภอกันทรลักษ์ ผมว่ามากันเบิดอำเภอครับ บ่แม่นแต่อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอใกล้เคียงเหล่านั้นครับ มากันมากมาย มาให้หยังครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานผู้จัดครับ หน้าบ่ลา มื้อคืนฝนฟ้าเป็นใจ สนามเป็นใจ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แห่แหนมาต้อนรับด้านหน้า ด้านหน้าหม่องขายบัตรขายตั๋ว หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ไปขายบัตรขายตั๋วให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ตั้งแต่หัววี่หัวเว็น แอดมินตูรู้จนได้ประกาศครับ อุ๋งอิ๋งมาขายตั๋วแล้ว พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำต่างเฮกันเข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋ว ผู้ลางคนบ่ฮู้ว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาขายตั๋วด้วยซ้ำ จำบ่ได้ครับ เพราะหยัง ยังทันได้แต่งเนื้อแต่งโต แต่งโตแบบบ้านๆ สไตล์ธรรมดาธรรมดานี่ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หลายผู้หลายคนก็จำบ่ได้ครับ ในช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เฮาก็สิเห็นไปออกกันหน้าเวที นี่คือศิลปินมหาชน นี่คือศิลปินหยังครับ ศิลปินหมอลำยอดนิยม ของจริงของแท้ครับ บ่ได้ผ่านการโหวตครับ บ่ต้องโหวตให้เสียเงินเสียคำ แต่ตัวนี้มาดูหน้าฮ้าน สถานที่ทำการแสดงแต่ละแห่งแต่ละหนนี่ ถ้าฝนฟ้าบรรยากาศเป็นใจ เฮาก็สิเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ ครึกครื้นตั้งแต่หัววัน ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งย่างก้าวเข้าสู่บริเวณสถานที่ทำการแสดง เฮาสิเห็นมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแห่แหนเข้ามาถ่ายรูป จับไม้จับมือให้รางวัลกันมากมาย พอแต่ถึงคราวแสดง บรรยากาศเป็นไปตามที่พี่น้องได้เห็นในภาพครับพี่น้อง พี่น้องชาวอำเภอกันทรลักษ์ ตำบลบึงบะลูนี่ สมกับที่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นศิลปินขวัญใจมหาชน ผู้คนมากมายทุกเพศทุกวัยครับ ย่างเข้าไปออกันด้านหน้าเวที นั่นคือความเป็นมหาชนของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่คือความเป็นซุปตาร์ ซุปตาร์ของจริงของแท้ แม้แต่แสดงบ้านเกิดของเจ้าของเอง ถิ่นเจ้าของเองนี่ คนก็ยังอาญะคือเก่า สมกับคำครูสลาว่า อยากเบิ่งศิลปินดัง ให้เบิ่งที่บ้านเกิด สถานที่ที่เกิด บ้านเกิดเมืองนอน ไปแสดงหม่องใด แสดงหม่องบ้านเกิดมีคนหลายบ่ ผู้คนบ้านเกิดนี่เว้าฮอดจอดถึงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบใดแน่ นี่คือศิลปินดังครับ ดังทั้งในและนอก ดังนอกบ้าน ดังในบ้าน ดังไกลไปในระดับโลก มื้อนี้เป็นมื้อพักมื้อเซาของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จะมีสตอรี่อะไรให้พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ติดตามเบิ่งแยง คร่าวๆ ครับ ได้ยินแต่เมื่อวานทางคลิปช่องเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลินออฟฟิเชียล ว่าจะไปสวนทุเรียน ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นไร่นิมิต ที่อำเภอกันทรลักษ์นี่เป็นญาติพี่น้องทางด้านพ่อเอกเนาะ เพิ่นมีไฮ่มีสวนทุเรียน หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิได้ไปเยี่ยมไปยาม มื้อคืนเพิ่นก็นำมาให้หลังเวที นั่นคือความเป็นตาฮัก นั่นคือความเป็นตาแพงครับ มื้อนี้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งคุยกันคร่าวๆ กับพ่อนนท์เพิ่น มื้อแลงไลฟ์สดกันเนาะ แต่งโตเป็นตลกแต่งโตกันเนาะ นั่นคือความเป็นอุ๋งอิ๋งครับ วันหยุดก็ไม่ได้หยุด วันหยุดหลายๆผู้หลายๆคนนอนพักผ่อนครับ แต่อุ๋งอิ๋งยังคงแสดงคอนเสิร์ตให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยงทุกวี่ทุกวัน วันหยุดของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งคือกับบ่ได้หยุด แตกต่างกันตรงที่เวทีการแสดงครับ ร้องอยู่บ้าน แต่งโตสบายๆ บ่ได้แต่งหน้าทำผมอิหยังให้มันมากมาย นั่นคือความเป็นอุ๋งอิ๋ง สมกับที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำฮักแพง สมกับที่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งฮักในการฮ้องเพลง พี่น้องขอเพลงอันใด หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ร้องให้ได้ แม้แต่เพลงยุคเท่าใดครับ ยุค 80 90 หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ยังได้หยิบยกเอามาฮ้องให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยง สมกับที่แฟนๆ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่มาถ่าเบิ่งถ่าแยงเอาอีหลีอีหลอ เมื่อคืนหน้าลำโพงด้านซ้าย หน้าลำโพงด้านขวาเต็มอาญะครับ หน้าเวที นั่นคือความหยังครับ ความฮักความแพง อยากมาม่วน อยากมาซื่น อยากจะมาเบิ่งหมอลำ ซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์จริงหรือไม่ บางคนเบิ่งแล้วเบิ่งอีกบ่เปิดบ่หน่าย ย้อนความฮัก ย้อนความแพงครับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งแสดงในบ้านเจ้าของก็บ่เก้อบ่เขิน แสดงโดยธรรมชาติ นี่คือศิลปินมหาชนของแท้ การันตีได้หยังครับ การันตีจากทุกๆ สนามที่ไปทำการแสดง บ่ต้องเอารางวีรางวัลมาประกวดประชันก็ได้ ขอบคุณพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ ช่องไทสีเกด ชาแนล พ้อกันคลิปหน้าครับ สบายดีครับผม